บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อยากเปลี่ยนรหัส PIN ใหม่ที่กำหนดไว้ตอนยืนยันตัวตนต้องทำอย่างไร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน หากอยากเปลี่ยนรหัส PIN ใหม่ที่เคยกำหนดไว้ในขั้นตอนการยืนยันตัวตนต้องทำอย่างไร ก่อนเข้าไปฟังรายละเอียดฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับความคืบหน้าการใช้สิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า นายพรชัยถีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยความคืบหน้า การใช้สิทธิภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองห้าหกหก ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก ณ วันที่ ห้า เมษายน สองห้าหกหก เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น มีมูลค่าการใช้สิทธิสะสมจำนวนกว่า สองพัน ล้านบาท จากผู้มีสิทธิ์จำนวนกว่า แปด ล้านรายนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการใช้สิทธิ์ในวงเงินค่าซื้อสินค้า อุปโภคบริโภคที่จำเป็น จากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม จากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนด และวงเงินรวมค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะตามลำดับ อย่างไรก็ดีนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก ซึ่งเป็นวันแรกที่มีการเริ่มใช้สิทธิ์ พบว่าผู้มีสิทธิ์บางส่วนที่ยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสำเร็จแล้ว โดยเมื่อไปใช้สิทธิ์ที่ร้านธงฟ้าพบว่าไม่สามารถจำรหัสส่วนบุคคล หรือต้องการเปลี่ยนแปลงรหัสพินที่กำหนดไว้ในขั้นตอนการยืนยันตัวตน ซึ่งในกรณีดังกล่าว ผู้มีสิทธิ์สามารถดำเนินการได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง กรณีต้องการเปลี่ยนรหัสพินใหม่ สามารถดำเนินการได้ที่สาขาของธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธกส ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก เป็นต้นไป โดยรหัสพินใหม่จะต้องไม่ซ้ำกับรหัสพินเดิมที่เคยกำหนด สิบ ครั้งย้อนหลัง และต้องทำการยืนยันตัวตนทุกครั้งที่เปลี่ยนรหัสพิน ซึ่งจะสามารถใช้สิทธิ์ได้หลังจากกำหนดรหัสพินใหม่ประมาณ สอง ชั่วโมง สอง กรณีกดรหัสพินตามที่เคยกำหนดไว้ในขั้นตอนการยืนยันตัวตนไม่ถูกต้องจำนวน สาม ครั้ง จะถูกระงับการใช้งาน สำหรับสิทธิสวัสดิการที่ต้องใส่รหัสพิน ผู้มีสิทธิ์สามารถติดต่อขอทำการยืนยันตัวตนกำหนดรหัสพินใหม่ โดยต้องดำเนินการตามข้อหนึ่งนะคะ สาม กรณีที่ดำเนินการยืนยันตัวตนแล้ว แต่มีการเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชน เนื่องจากบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุหรือสูญหาย จะต้องอายัดสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยตนเอง ผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติ กับศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย ตามวันและเวลาทำการของสาขาของธนาคารกรุงไทย ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ระหว่างเวลา แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น นะคะ โดยผู้มีสิทธิ์ต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนใบใหม่ ไปติดต่อขอทำการยืนยันตัวตน เพื่อกำหนดรหัสพินใหม่ โดยต้องดำเนินการตามข้อหนึ่ง ก็เป็นการอัปเดตความคืบหน้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนรหัสพินใหม่ หรือลืมรหัสพิน ก็สามารถทำตามขั้นตอนข้างต้นได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ